สวัสดีค่ะ วันนี้อิงมาให้เทคนิคในการถือ สองพัน จุดสวยๆนะคะ อันดับแรกเนี่ย ถ้าเราจะถือหลักหลายๆพันจุดนะคะ อิงเคยทำคลิปไว้หลายคลิปแล้วนะ สามารถไปดูได้นะคะ วิธีการหาจุดเข้าพันจุดในแต่ละวันนะคะ แต่อันเนี้ยถ้า สองพัน จุดเนี่ยจะต้องมาจาก time frame ที่ใหญ่มากๆนะคะ ก็ time frame เอส สี่ time frame อ่า day อย่างนี้นะคะ นี่จะให้เทคนิคนี้เลยนะคะ ที่อิงเข้าเทรดจุดนี้นะคะ เป็นจุดปลายไส้เลยนะคะ อันนี้คือพอน้องวิ่งเป็น sideway ตอนแรกน้องวิ่งเป็น sideway แบบนี้ค่ะ เป็น sideway flag นะคะ คือ พอหลุด sideway ไม่ว่าจะหลุดข้างบนนะคะ หรือว่าหลุดลงข้างล่างนะคะ หลุดลงมาปุ๊บเนี่ย ขอให้ชนะ low ได้สัก low หนึ่งหมายถึงหลุดมาได้หนึ่ง low อย่างเงี้ยนะคะ เราเตรียมตัวเด้ง sell ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะ น้องเด้งขึ้นมาแบบพุ่งปรี๊ดขึ้นมาเลยนะคะ จากการที่เป็นข่าวมา แต่ว่าเราก็ไม่ได้เกรงกลัวใดๆนะคะ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าน้องมีโอกาสที่จะกลับขึ้นมานะคะ ที่จุดที่น้องเทลงนะคะ คือจุดที่เป็น flag ตรงนี้นะคะ เราก็ sell เลย ซึ่งจริงๆ อ้าวครูอิงทำไมครูอิง sell ตรงนี้ ก็จุดมันอยู่ข้างบนนี้ทำไมครูอิงถึงไม่ sell ข้างบนทำไมต้องเป็นจุดนี้ อันนี้เนี่ยมันเป็นเทคนิคนะคะ พิเศษเลยนะคะ ที่เรารู้กันเฉพาะในกลุ่ม วี ไอ พี นะคะ ถึงวิธีการอ่านนะคะ อันนี้อิงดูจาก เอ็ม ห้า นะคะ จุดเข้า เอ็ม ห้า นะคะเป็นจุดที่เข้าแล้วก็มี เอส แอล ต่ำที่สุด เอส แอล แค่ ห้าสิบ จุดเองนะคะ ตอนที่อิงเข้าเทรดนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็กด sell ลงมานะคะ เราก็ถือมาเรื่อยๆเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยจุดที่เข้าตรงนี้นะคะ ที่ เอส แอล ต่ำๆไม่เกินร้อยจุดเนี่ย สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้นะคะ ในคอร์สสุดยอดเทคนิคฟันกำไรอย่างเซียนนะคะ ในคอร์สนี้เนี่ยสอนวิธีการเข้าเทรดหาจุดที่ เอส แอล ต่ำมาก แล้วก็ ที พี หลักสามร้อยจุด ห้าร้อยจุด พันจุด แล้วก็ สองพัน จุดแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็รอเทลงไปแบบจุกๆไปเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะ สังเกตเพราะว่าน้องเนี่ยวิ่งเป็น sideway flag แบบนี้ ก่อนที่จะเทแรงๆ หรือก่อนที่จะพุ่งขึ้นแรงๆแบบนี้บ่อยมากๆเลยนะคะ สังเกตภาพแบบนี้ไว้นะ เอาไปใช้เก็บกำไรกันจุกๆเลยค่ะ สำเร็จสำเร็จค่ะ